สวัสดีพี่น้องประชาชนประชาชนที่เคารพผมทนายเดชานะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องวิกฤตในกระบวนการยุติธรรม คดีการดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กในข้อหาฟอกเงิน ถือว่าเป็นวิกฤต ในกระบวนการยุติธรรมอย่างรุนแรง นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายกับบุคคลที่มีฐานะทางสังคม ที่ สังคมที่เหนือกว่าบุคคลทั่วไปคนมียศถาบรรดาศักดิ์ นะคนเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั้นการดำเนินคดีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับแสดงให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เท่าเทียมกันในสังคม ถือเป็นวิกฤต ในกระบวนการยุติธรรมที่ร้ายแรง รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องจะต้องเร่ง นะ ทำการศึกษาวิจัยและแก้ไขโดยด่วน คดีฟอกเงินนะครับการส่งหมายเรียกให้กับบิ๊กโจ๊ก ถึงสองครั้ง ทนายความบิ๊กโจ๊กอ้างว่าการส่งหมายไม่ชอบโดยอ้างวิอาญามาตราห้าสิบห้า ว่าจะต้องส่งให้กับ ผู้ต้องหาหรือญาติหรือผู้ปกครองหรือสามีภรรยาเท่านั้นซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีผู้ต้องหาคนไหนอ้างมาตรานะไอไอวิอาญามาตราหนึ่งอ่ามาตราห้าสิบห้าแต่อย่างใดคดีนี้เป็นคดีแรกครับ ที่ผู้ต้องหาอ้างมาตราห้าสิบห้าของวิอาญานะครับเนี่ยตามตัวบทกฎหมายนี้ ทำให้การทำงานของพนักงานสอบสวนเกิดความยุ่งยากเพราะผู้ต้องหาคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีและมีทนายความที่มีความรู้เป็นอย่างดี จึงไม่สามารถดำเนินการดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ ก็ฝาก ผู้เกี่ยวข้องในบ้านเมืองฝากนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับลองไปทบทวนนะครับเกี่ยวกับการแก้กฎหมายมาตรานี้ นะครับเพราะ ผู้ต้องหาสามารถใช้เป็นข้ออ้างในการที่ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมและยังมีการฟ้องร้องตำรวจจำนวนหลายคดี นะครับตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนขวัญกำลังใจของตำรวจก็ย่ำแย่ ฝากข้อคิดนะที่ผ่านมาผมเคยโดนออกหมายจับสอง สอง สองครั้งในคดีที่อัจฉริยะไปแจ้งความที่สภ.พระแดงก็ส่งหมายไปที่ภูมิลำเนาผมก็ไม่เคยได้รับหมายครับ นะ สามีภรรยาผมก็ไม่เคยได้รับหมายผู้ปกครองก็ไม่เคยรับหมายแต่ศาลก็ออกหมายจับครับ ดังนั้น ผมจะอยากฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมว่า เราควรจะ แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพราะเพราะต่อไปนะครับมิจฉาชีพผู้ก่อการร้าย โจรทั้งหลายก็จะไม่ยอมรับ กระบวนการยุติธรรมไม่ไปตามหมายเรียกและออกหมายจับไม่ได้เหมือนกับคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ